ครับผมสวัสดีนะอดิศรครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาอัปเดตกันหน่อยเนาะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่ ยังไม่ได้สวยขนาดนี้นะครับผ่านไปเพียงแค่ไม่ถึงเดือนเนาะ
ครับครับ ไม่ถึง
เปลี่ยนไปเยอะเลยฝนมาปุ๊บนี่เขียวเลย
นะ ตั้งแต่อาจารย์มาทำ YouTube ดังไปทั่วประเทศเลย
ครับผมโอ้ดังไปทั่วประเทศแล้วเนาะ
ไปถึงใต้ถึงไปภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางหมดโทรศัพท์มาโอ้ย
เราได้บุญ
จนบางคนพูดไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อย เพราะผมไม่รับสายเลย รับสองจริง
อืม
พูดมาผมก็ว่าเอาเมาแล้วบอกว่าเอา ผมไม่ชอบคนพูดแบบนั้นนะผมไม่ได้กินเหล้าเนาะ เอาถ้าอยากรู้มันทำไมต้องถามแบบนั้น
อืม
ผมก็เลยไม่เอาเลยผมไม่ชอบเลยถ้าใครโทรมาปรึกษานี่นั่นผม
อืม อืม
โทรได้ทั้งวันก็ได้
ไปดูนะอดิศรทางนี้ตรงนี้
ครับ นี่แหละเขา
ทำนาด้วยเลี้ยงปลาด้วยเนาะ
ครับนี่แหละ
ตอนนี้ก็ ลงปลานะครับตอนนี้ให้บอยพันปลานี่บอยพันปลามาแล้วนี่
มาแวง ไอ้ยาแก้ไอ
มาดูด้านหลังครับนี่
เอาไปลงนู้นเด้อ
ตอนนี้กำลังจะลงปลาครับอันนี้เป็นปลานิลสวัสดีบอยพันปลาครับสวัสดีครับ
ครับผม
ปลาครับผม
สนใจพันปลาอะไรยังไงนี่ติดต่อไปได้ครับนี่ส่งถึงที่เก็บปลายทางนะครับ
ครับ
เริ่มต้นที่ตัวละ80 ตังค์นะครับ
อันนี้นี่น้ำแกก็ออกนะคลาตะเคียกโต
นี่ครับ80 ตังค์
อันนี้ตัวไหน80 ตังค์ครับ
เยอะตัวดำ
ตัวนี้ครับ80 ตังค์เป็นปลานิล
เคียกโต หมอโต
ตัวนี้
อันนี้เป็น
คลินิกแหละ
เป็น
ปลานิล
นิลจิรดา
มันไม่หา
นิลจิรดา
มันกินไงกิน
ครับสามารถออกลูกแผ่พันธุ์เองตามธรรมชาติ
ไอ้ลูกอ่อนๆมัน
ตัวละ80ตังค์
ครับผม
กินกับน้ำพริกเหรอ
ว้าว ตัวนี้ขนาดเท่ากับนิ้วหนึ่งเลยครับนี่
ไม่กินกัดกินเลยนะ
ครับ
อันนี้เด้าให้น้อง
ตัวละ80 ตังค์
ดอก
ออกลูกแผ่พันธุ์เองตามธรรมชาติเลี้ยงไปที่ประมาณ
เงี้ย ดอกเป็นไหม
7-8 เดือนจะมีลูกเองครับผม
ครับผม อ่ะไปละตอนนี้จะไปลงปลาละ
ฝนมันตก
นี่พอ
ก็เพิ่งตกวันนี้แหละ
เอามาปุ๊บก็ไปช่วยลงด้วยนะครับ
ถ้าเสียไม่มาก็ฝนคงไม่ตกมั้ง
ไปแล้วครับ
ตกแต่แถวนั้นแหละ
นี่ มาที่นาอดิศรต่อครับมาด้านนี้ครับโอ้มะพร้าวออกจันแล้วนะนู่น
ครับผม ครับออกหลายต้นแล้วครับเป็นแถวนี่แหละ
ครับผม ตรงนี้นี่ทำนาด้วยไหมครับนี่
ได้ ครับหว่านข้าวตรงนี้แล้วก็ลงปลาด้วยครับ
ปลาที่เห็นอยู่เมื่อกี้เนาะ
ลงปลาอีกชุดหนึ่งชุดแรก
ครับผม
พอเกี่ยวข้าวเสร็จ ลงอีกชุดหนึ่ง เกี่ยวข้าวเสร็จก็จับปลานี่แหละ
ครับ
ครับผมจับปลานี้ออกแล้ว ตัด
ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราจะทำนาแล้วได้ข้าวอย่างเดียวเนาะ
ครับนี่แหละเขาเรียกว่า
แต่มันก็
ผสมผสานนี่แหละ
ครับผม
งานผสมผสานอย่างนี้แหละครับผม
ตอนนี้ก็เป็นที่ศึกษาดูงาน
ครับนี่มันออก
โอ้ด้านนี้ครับ
ทุกเกือบทุกต้นแล้วครับนะเห็นไหมมันเริ่มดกแล้ว เดี๋ยวปีต่อไปดกแน่นอน
มันก็ได้น้ำจากการที่เราทำนาด้วยแล้วเนาะ
ครับครับคือนี่แหละตัวสำคัญที่ผมเคยพูดว่า อย่าไปขุดลึก ขุดตื้นๆแล้วเวลาเราเติมน้ำให้เต็มแล้ว พวกรากพืชต่างๆเนี่ยมันจะดูดได้กินน้ำ
ครับผม
เนี่ย
พาทุกคนได้มาดูกันครับนี่จัดเป็นสัดส่วนครับตามที่เห็น
ครับผม ครับเป็นสัดเป็นส่วนนั้นแหละเห็นไหมไอ้ตะกี้ให้ลูกชายทำแบบ กรงแบบเนี้ยเนี่ยนี่ก็เลี้ยงกบนั่นนะ
ไอ้กระชังแบบนั้นใช่ไหมครับกระชังลอยได้เนาะอ๋อนี่อันเนี้ย
ครับกระช่างเล็กๆได้ อันนั้นก็ใส่30ตัวนิดเดียวเอง
ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
อันนั้นก็เลี้ยงกบนะครับเนาะ
ครับครับเนี่ยคือผม จะใช้ปัญญา ไอ้ข้างบนคือกบ
ครับ
ข้างล่างคือน้ำปลา
ข้างล่างเลี้ยงปลา
ครับนั่นแหละเนี่ย
เป็นแบบนั้น
บ่อตั้งเยอะแยะทางนู้นผมจะทำ เป็นแถวเลย
แบบนั้นใช่ไหมครับ ผักตบ
กระชังละ100กระชังละ50ตัวก็มันดีนะ
ครับผม
คือเราไม่ต้องถ่ายน้ำ
ครับ
มันสะอาดกบโตไวครับ
แต่ตอนนี้นะก็เอาเป็ดมาเลี้ยงแล้วเนาะนี่เป็ดลง
นี่ก็เป็ดได้แล้ว
เป็ด
เดี๋ยวนี้ก็ขึ้น
อ๋อ
อันนี้เป็ด22ตัว
ครับผม
ไข่มาได้แล้วเมื่อเช้าได้19ฟอง เกือบแล้วเกือบ
มันหากินแบบธรรมชาตินะครับนี่ปล่อยลงนี่โอ
ครับปล่อยลง้ไปสบายๆเลยแหละ
แล้วขี้เป็ดก็จะเป็นปุ๋ยด้วย
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันนะครับในบ่อก็จะเลี้ยงปลาอีกโอ้มันจะหนีไปไหนนี่
คือ นี่แหละความสุข
<laughs> ใช่ใช่ครับนะ
<laughs> ครับผม
นี่ตรงด้านนี้
เนี่ยมันเริ่มลงแล้วแต่ก่อนมันไม่กล้าลงไอ้ปลาตัวใหญ่ ปลาดุกตัวใหญ่อยู่มันรบกวนมัน
บ่อ
ครับมันลงไปปุ๊บมันจะ
ปลา
ขนาดคนลงมันจะมานะ
แหบขามัน
ครับครับใช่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 นะนี่ก็เริ่มแล้วเริ่ม
<laughs> ประมาณนั้นใช่ไหม เห็นนาบอกว่าจะกำจัดหญ้ายังไงดีวิธีการกำจัดหญ้าของน้าคือนั่นครับปล่อยเป็ด
กล้าลงแล้ว นะ นะครับครับ
แล้วเป็ดก็จะมากินนะครับเนี่ยมันเริ่มเห็นไหมมันเริ่มไม่เหลือแล้ว
น่เนี่ยเห็นไหมมันเริ่มแล้ว มันเริ่มเละแล้วเดี๋ยวมันก็เน่าของมันเอง
เริ่มเละแล้ว แล้วสุดท้ายอย่างที่บอกว่าขี้เป็ดนะมันขึ้นไปมะนาวอะไรก็จะได้ผลเนาะ
ครับ ได้
ขี้เป็ด
หมดเลยครับผม
มาดูด้านนี้กันครับ
คือ ก็ทำไปเรื่อยๆแหละ
ครับผม
ใช้สมองใช้ปัญญาจะเอาแบบไหนเอายังไงคือมันทำได้แล้วก็
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
ไปเรื่อยๆนี่นะ
ครับผม
ความคิดออกความคิด จนบางคนก็ว่าอุ้ยตามไม่ทันหรอก ไอเดียแบบนี้
<laughs>
ก็ตามไปเรื่อย
ครับผม นี่ครับสวนบริเวณรอบข้างวันนี้พาทุกคนได้มาดูด้านหลังเลยครับเพราะว่าด้านหน้าบางคนอาจจะ
ๆครับ ครับ
เห็นแล้วนะครับ
บางคนก็ขี่รถผ่านก็ว่าไม่เห็นมีอะไรเลย พอเข้ามาปุ๊บอ้าวนึก้ว่าปลูกมะพร้าวเฉยๆว่า
โอ
อันที่จริงมันไม่ใช่แล้ว
เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับนน
ครับเปลี่ยนไปเยอะเลยแหละ บางคนก็ว่าอุ้ยทำแค่3 ปีกว่าๆได้ขนาดนี้ หายากครับว่า ก็ปัจจัยสำคัญ ในการเกษตรหัวใจสำคัญก็คือนี่แหละอันดับแรกก็คือน้ำนี่แหละ
ครับผม
ถ้าน้ำอุดมสมบูรณ์แล้วเราทำได้ เราต้องขยันด้วย
นะครับ
ต้องบวกกับความขยันด้วย นี่ทางนี้ก็ลงข้าว
ลงข้าวแล้ว
ครับนี่แหละ <coughs> มันจะลงปลา
ลงข้าวเสร็จแล้วก็ลงปลาด้วย
ครับ
นี่
พอ เกี่ยวข้าวก็จับปลาออกแล้วก็เอาน้ำนี่นะมาใหม่
ไปดูกัน
ครับ
นี่ อันนี้บ
ล้างถุงให้พร้อมเด้อเดี๋ยวไม่จ่ายล้าง
อยพันปลาก็
มาเจอกันอีกแล้วครับ
<laughs>
<laughs>
<laughs> นี่บอยพันปลาครับ มาขายปลาแล้วก็มาลงปลาให้พร้อมครับนี่แนะนำด้วย นี่ครับ
ในตัวไหน อ๋ออันนี้เยอะเลยเนี่ยปลาในบ่อนี่ จับบ้าน
นี่ครับ อันนี้เป็นปลาอะไรครับน้องบอย
จับโจรเลย
ปลานิลจิรดานี่ครับ
นิลธรรมดาครับ นี่ครับปล่อย
ปล่อยละ
ต้องแช่น้ำไว้
ตัวละ80 ตังค์นะครับน้องนี่
ตัวนี้80 ตังค์ครับ
นี่ครับ
สายพันธุ์แบบไหนสายพันธุ์ใหม่บ่หรือสายพันธุ์แบบไหน
จิรดาแหละครับ
เป็นธรรมดาครับ เป็นปลานิลที่เลี้ยงแล้วมีออกลูกเองได้ตามธรรมชาติ
ครับผม
คือจะเอาแปลงเพศก็อาหารไม่พอ
นี่ครับ
ค่อยๆเป็นค่อยไป
ครับผมนี่นะอดิศรก็นอกจากทำนาก็เห็นไหมครับปล่อยปลานิลลง
กินธรรมชาติบ้าง
มันจะไม่ไปไหนครับมันก็จะอยู่ในนี้แหละนะครับนี่เพราะว่าด้านข้างท่านก็จะ
ล้อมรอบมัน
นี่ครับ กระเบื้องกั้นรอบเป็นแบบนี้ นี่ครับมาดูด้านหลังครับ
คือสังเกตผมสังเกตดูเอาตอนนั้นเขาว่าแปลงเพศไม่รู้ว่าเขาโกหกหรือเปล่าไม่รู้เอามาปล่อยลองดู2 ถุงมันก็ใหญ่ดีอยู่แต่ พอมาอยู่สระนี้เห็น มันมีลูกแบบนี้
ครับผม
เลย ช้อนเอาไปใส่ทางนู้นอ่ะตอนที่นาแรงอ่ะ
ครับ
นี่ ตัวใหญ่นี่เหมือนกันนะไอ้ลูกที่เอาไปปล่อยตรงนั้นอ่ะ
ใหญ่
เอ๊ะมันยังไงกัน ข้าวกับคาแดงครับ ขายไม่หวาดไม่วันเลยไม่ทันลูกค้าเลยไอ้นอมัน
เกษตรผสมผสานครับ
นะ
รอบข้าง
ระเบียบมากเลย
ทำนา
นั่นแหละ
ก็แบบ
คือสมชายก็ว่าสู้เขาไม่ได้ <laughs> ไอ้ยายอะไรนะเมียเขานะเป็นน้อยละ เขาว่าสู้เขาไม่ได้หรอกเรื่องจัดระเบียบ <laughs> ทุกอย่าง
สวนไม่สวนพี่เดือนสะอาดกว่า
จัดได้เป็นระเบียบสะอาดจริงๆนะครับประมาณนี้
ใครมา
ไผ่ก็รู้แล้ว
นี่
อันนี้คือ
ไปดูกอไผ่
ตรงนี้ไม่กล้า ปลูกอะไรก่อน คือรอให้เขาขุด
ลอกคลอง
มาอีกลอกคลองมาอีกแล้วก็ จะทำให้มันเป็นถนนดีอันนี้ไม่มีปัญหาหรอกถ้าเขาขุดก็ไม่เป็นไร
ไผ่ของน้านี่เรียบร้อยมากเลยครับดูดีๆครับนี่
ครับ
ดูเป๊ะมากเลยครับดูกอไผ่ปกติแล้วมันจะรกนะ
กิมซุง
อันนี้สะอาดสะอาดมาก
คือ
เป็นระเบียบอ่ะ
ใช่ใช่เราชอบทำอะไรให้มันเป็นระเบียบหน่อยนะคือมองไปเวลาเราเดินอ่ะมาไปทางนี้เลย มา
เจ้าของสวนพาทัวร์ครับวันนี้ฝนตกคือมาดูความเปลี่ยนแปลงครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มาดูช่วง
ไปเยอะเลย
มันเป็นต้นฤดูฝนแต่ตอนนี้ฝนมานี่โอ้โห
สมมุติว่าเห็นไหม
กบบ่ครับนั่น
ครับ
โอ้ยตัวใหญ่ขนาดนั้นบ่
ธรรมชาติกลางคืนเนี่ยผมไม่ต้องไปกินหรอกไอ้กบเลี้ยงนั่นนะ เอาไฟมาส่องเอาแล้วก็เอาไอ้นั่นมาไอ้ตะไคร่น้อยๆนั่นนะ
ครับผม
มาตะครุบเอา ได้ มันมีแต่ตัวใหญ่ละ
สมบูรณ์เลยนะครับนี่มองไปรอบๆข้าง
ครับ ตรงนี้ผมจะทำเป็นแนว เพื่อ จับปลากินใส่มองใส่อะไร ง่ายๆอย่างนี้นะ
ครับผม
ผมต้องใช้สมองนะ
<laughs>
<laughs> ใช้จริงๆด้วยเหรอ
ถ้าวันที่ฝนไม่ตกเนี่ยมานอนเล่นเย็นๆสบายๆเลยแคร่หรือ
ครับสบายเลยแต่ว่า
ผูกเปนอนก็ได้นะ
หนูเปรก็มีอยู่นั่น
ทางด้านนู้นก็ผูกเปนอนได้
แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาอย่างนั้นขนาดนั้นหรอ
แต่ก็ยังว่านะครับคือน้าเป็นคนขยัน
<laughs> นี่เห็นไหมนี่
คือถ้ามีเวลาปุ๊บนี่จะไม่อยู่เฉยๆหรอก
ครับนี่
ดูหน่อไม้นี่
โอ้
เอาฟางมาใส่นะครับน้าเนาะ
ขยัน ครับ ฟางใส่แล้วมันจะขึ้นอีก
ขึ้นมา
มันจะสวยมากเลย มันจะขาว
มันจะอ่อนนะครับมันจะคล้ายๆกับเขาเรียกว่าหน่อไม้หมกเนาะ
อ่อนครับครับ ครับครับ
เขาว่าแบบนั้นอ่ะ
เดี๋ยวปีหน้าหน้าแล้งจะทำแบบนี้นะ แล้วก็รดน้ำขึ้นเลย
นั่นนะ
ครับ เนี่ยมันจะสวย
เห็นไหมมันขึ้นแบบนี้
เนี่ยมันขึ้นปุ๊บเอาฟางเอาเนี่ยมันเป็นปุ๋ยด้วยนะ
ครับ
เนี่ยเห็นไหมมันจะเริ่มสวยเลยเนี่ย
ครับผมโอ้
สวยมากเลยนะ
นี่ครับ
ปลูกไว้ ปีต่อไปจะทำแบบนี้นะ
หน่อก็ใหญ่เลยทางนู้น
ครับใหญ่อวบ เนี่ย มันสมบูรณ์แบบ
ครับผม
มันเป็นปุ๋ยด้วยเนี่ย สบายเลยนะ มันเปลี่ยนมันมาดูทุกเดือนมันก็เปลี่ยนไปทุกเดือนนั่นแหละ เดี๋ยว นี่ก็ใส่น้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ข้าวมันขึ้นปลามันก็อุดมสมบูรณ์
ข้อดีของน้าตรงนี้ก็คือ ด้านข้างนี้จะเป็นคลองครับนี่มีคลองแบบนี้
ครับของธรรมชาติครับ
คลองธรรมชาติก็สามารถที่จะดึงน้ำขึ้นมาได้ครับ นี่ก็ดึงน้ำ
เนี่ยตัวดึงน้ำตรงนี้แหละนี่ครับ
ใช้เครื่องสูบน้ำเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ใช่เครื่องสูบน้ำเป็น ท่อพญานาคใช้กับคูโบต้าแล้วก็ปั่นขึ้นมา
พญานาค ครับปั่นขึ้นไปใช้นู้นทางนู้น
แบบนี้ครับ บางคนอาจจะบอกว่าก็แน่สิว่ามีน้ำเราทำได้แต่ ด้านข้างเห็นไหมครับเขาก็ยังปล่อยไว้โล่งๆแบบนี้
ครับครับ
นะครับมัน
มันอยู่ที่
ต้องมีความขยันด้วยนะครับนะเนาะ
ครับอยู่ที่ความขยันอยู่ที่ใจรักด้วยครับ
ใช่ครับถ้าใจไม่รักก็ทำไม่ได้ครับ
ทำไม่ได้ถ้าไม่สู้จริงทำไม่ได้นะครับเราก็ทำถ้าทำแบบสเปะสปะมันก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะมันต้องใช้สมองใช้ปัญญา
นี่ครับ วางแผนมีระเบียบมีวินัยมีความขยัน
เนี่ย ครับเนี่ย
อันนี้ก็ขาครับนี่ขาแดง
ขาย ไม่หวาดไม่หวันเลยนี่ ไม่พอไม่ทันใน
ขุดขายเรื่อยๆใช่ไหมครับนี่
ลูกค้าเลย ครับนี่ประมาณนี้พอขายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาสั่งไว้แล้วเดี๋ยว แสะขาย
เงินมันอยู่ที่เราจะมองเห็นนะครับเนาะ
ครับจับไม่ทันเลยเงิน เราเอาไม่ทันเลย ไม่มีของให้เขานี่ได้แล้วนี่เยอะแยะเลย
ถ้าเราขยันนะมันไม่อดตายอย่างที่น้าว่านะครับนี่ครับ
นี่ ประมาณนี้แหละ
โอ้แบบนั้นใช่ไหมครับ
ได้แล้วนี่ โกหนึ่งมันจะได้หลายบาทนะนี่ ตกไปกิโล20 บาทก็ตกไปประมาณ20 21 22ต้นเนี่ยประมาณนี้
แล้วมันก็ขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเนาะ
โตกิโล มันขึ้นโตต่อกันนี่เห็นไหมมันขึ้น
เนี่ยนะครับข้างบนก็คล้ายๆกับคันนาทองคำนั่นแหละครับเห็นไหมครับนี่
ครับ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 
ข้างบนเป็นแบบนี้ส่วนข้างล่างก็ทำนาเลี้ยงปลาเมื่อกี้
ใช่ ครับนี่
อย่างที่เห็นก็ปล่อยปลา
เราตัดตัวนี้ออกตัวนี้ก็ตามมาเนี่ยพวกนี้ตามมา
นั่นนะครับ นี่รูปแบบ
นี่ฝนตกแล้วเดี๋ยวผมเอาปุ๋ยมาโรยๆมันจะขึ้นเลยสวยมาก
ปุ๋ยขี้วัวเนาะใส่ลงไป
ครับ ถ้ามีขี้วัวเนี่ยโหสุดยอดเลย
ก็จะขึ้นเร็ว นี่กบโอ้เดินไปนี่
เห็นไหม มันขึ้นนี่มันขึ้นเยอะแยะ
ทางนี้ก็ขาเขานี่
ครับ
เห็นไหมครับ
กบนี่กลางคืนนี่เดินไปตรงไหนก็เห็นแต่กบนี่แหละ
ใส่ขี้วัว
ขนาดยังไม่ได้ปล่อยนะนี่
ครับผม
มันขึ้นมาอยู่คือตรงไหนที่มันอุดมสมบูรณ์น้ำ ตลอดทั้งปีมันอยู่จริงๆนะพวกนี้
ครับผม
มันมาอยู่จริง
อันนี้เนี่ยเรียกว่าไร่นาผสมผสานจริงๆครับ
ๆครับ
อยากจะให้ทุกคนได้มาดูก่อนหน้านี้ที่มันยังเป็นแบบแห้งๆอยู่ครับตอนนี้นะก็หว่านข้าวแล้วก็ปล่อยปลาลงไปแล้ว
ชุ่มชื้นมากเลยแหละ
แล้วก็ฝนมานี่คือแบบอู
เนี่ยพวก ต้นไม้แต่ว่าหนอนมันกินมัน
้
ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนะ
นี่ครับอันนี้ก็ยางนาเนาะ
อย่างนาปลูก
ถ้าในกรณีที่เราคิดที่จะทำนาอย่างเดียวก็เหมือนกับแปลงด้านข้างเห็นไหมครับก็ไม่มีอะไร
ครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวผม
ก็เป็นแค่นั้น
ไม่เอาแล้ว
แต่ตอนนี้นะก็มาเปลี่ยน
ถ้าเป็นพื้นที่ของผมตรงนี้เนี่ยโห
<laughs>
นั่นเขาปลูกก็ปลูกอะไรนะมะเขือพ่วงอะไรนั่นนะ เนี่ยปลูกก็ต้องเป็นแนวเป็นแถวเป็นระเบียบอย่างนี้แหละครับ
นี่ มาดูด้านนี้ครับนี่นะก็ปลูกไป
ครับ เ
ข่ามะพร้าว
นี่ยอันนี้ก็เป็นแถวเป็นล็อกเป็นมันนี่ปลาเยอะแยะ
เป็นร่องยาวไป ทางนี้ก็ลงปลา
อยากกินแบบไหนก็ได้
และที่สำคัญตรงนี้มัน
ปลา
เป็นเหมือนกับนาไม่ลึกนะครับนะเนาะประมาณเข่าระดับเข่าเนาะ
ตรงนี้ ตรงนี้ป่ะ
ครับผม
ตรงนี้ผมขุด2 เมตร
อ๋อตรงนี้ลึกอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าไอ้ตรงที่มีข้าวนี่คือไม่ลึก
ตอนขุด2 เมตรแต่ว่าดินมันสไลด์ลงไปบ้างเหลือเมตรกว่า
แต่มันก็ถมลงไปเรื่อยๆอ๋อ
แต่ผม ดีแล้วที่มันเหลือตื้นๆหน่อย
ครับผม
คือเติมน้ำให้มันเต็มไว ไม่เปลืองพลังงาน
ครับ
ทีนี้เติมเต็มปุ๊บเนี่ยเห็นไหม พวกพืชผักต่างๆความชื้นครับผม
ความชื้นกระจายไปพืชโต ไปดูมะพร้าวนะ
ครับผม
มะพร้าวเริ่มออกผลแล้ว
ครับ
กี่ปีแล้วครับมะพร้าว
3 ปีครับ
3 ปีโอ
เริ่ม้ออกตั้งแต่บางต้นเริ่มออกตั้งแต่2 ปีกว่า2 ปีครึ่ง
นี่ครับ
เนี่ยอันนี้ก็เริ่มออกตามมาแล้วแต่ว่าปีแรกมันไม่ค่อยติดครับ
ครับผม
มันยังไม่ค่อยติดมันเป็นเรื่องปกติครับ
มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะครับมันต้องรอให้มันโตเต็มที่ก่อน
ครับผม
แต่มันก็นี่ครับ
แต่ว่ามันก็เลือเชื่อนะมันออกตั้ง
ก็มันมีน้ำไหมครับนะเพราะว่านะ
ติดกับ พื้น
มีสูบน้ำใส่ตลอดเลี้ยงปลามันก็เห็นไหมครับ
ครับนี่ หน้าแรงผมก็ทำลงน้ำมานี่สูบตามนี้ก็ไป
หน้าแล้งก็สูบลงไปเลยใช่ไหมครับ
ครับมันไหลลงนี่เลย
ไล่ไปเรื่อยๆทั้งตะไคร้ทั้งข่า
ครับผม ใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็ใส่อยู่ตามนี้แหละครับแต่ขายก็ขายยังไม่หมดเลยนี่
อันนี้กับหมากเตี้ยนะครับนะนี่อันนี้หมากเตี้ยไหมครับนี่
ขายมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับครับใช่ใช่ครับใช่หมากเตี้ยนี่แหละ
ใช่เนาะหมากเตี้ย ด้านนู้นเลย
เดี๋ยวมันก็ออกดอกอีกแล้ว
ครับผม
ไม่นานหรอกเนี่ยทางนี้ก็ ออกเยอะแล้วเนี่ย
โอเคเลยครับ
ทุกต้นแล้วนะ
ผักตบถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปนะก็จะดึงขึ้นมาเอามาเป็น
ดึงนี่แหละมาใส่นี้
มาใส่นะเป็นปุ๋ยด้วย
ครับเป็นปุ๋ยอย่างนั้นแหละ
เห็นไหมครับด้านข้างก็จะใส่
ง่ายๆเอง
ด้านนู้น
ดึงไม่ยากครับ
พื้นที่กี่ไร่ครับนะตรงนี้
4 ไร่ 2 งานครับ
4 ไร่ 2 งาน
ครับ
มีรายได้ทุกวันเลย
ก็ได้ใช่ใช่ครับ
รายได้โดยเฉลี่ยวันละเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่ต่ำกว่า300ครับ
ไม่ต่ำกว่า300
ครับก็อยู่ได้ครับ
มันเป็นค่าแรงขั้นต่ำเลยนะครับนะ
ครับครับ
และที่สำคัญคือได้อยู่ในบ้านด้วย นะครับคือจะพักผ่อนตอนไหนจะทำอะไรก็ได้ไม่ไ
โอ้โทษเด้อ นั่นก่อน
ด้เหมือนกับไอ้คนที่ไปทำงานประจำนะครับประมาณนี้
ครับผม
มะพร้าว
แต่ว่าช่วงมันเป็นบางช่วงก็ได้ 300ขึ้นถึง1,100ต่อวัน
อืม
ช่วงที่แล้วช่วงที่เก็บถั่วขายเนี่ย
ช่วงที่ผลผลิตออกก็จะได้เยอะใช่ไหมครับ
ครับสบายครับมันเป็นบางช่วง
นี่ครับ โอ้นี่ครับ มีน้ำในน้ำมีปลาข้างบนก็เป็นผลผลิตมีทั้งบนดินมีทั้งในดินมีทั้งในน้ำ
ครับ นั่นแหละ ความคิดของผมจะทำกระชังเล็กๆเลี้ยงกบคือเวลาเราจับง่าย
ครับ
กินก็ง่ายจับขายก็ง่ายอย่างนี้นะ
อืม
คือเราจะทำยังไงให้ มันสะดวกสบายขึ้นเราต้องคิดเอาเองอ่ะ
ครับผม
ครับ เราก็ต้องคิดต้องใช้สมองใช้ปัญญาเอาเอง
อืม
เนี่ยลูกชายแกเอาไอ้ปลาพวกนั้นมาลงนี่แหละ
นี่ครับก็ประกอบกับการที่มีลูกชายนะครับท่านได้ลาออกจาก
ครับ ครับ
ครูจ้างนะครับท่านได้มา
ก็เลย
ช่วยพ่อดูแล
แบ่ งการทำ
<laughs>
คืออย่างตรงนั้นอ่ะผม
อืมครับผม
ซื้อมาลงเอง
ครับ
อันนี้ให้เขาซื้อลงเองผมก็ว่าเองจะทำยังไงก็ทำไป
อืม ไอตอนที่เรามาดูตอนนั้นยังแห้งๆอยู่ตอนนี้เขียวแล้วครับโอ้
ครับ ครับนี่แหละ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยครับ
ครับผม
ปุ๋ยที่ได้มาก็ไอ้ ที่เลี้ยงปลาหน้าแล้งนั่นแหละ
อืม
กับไอ้พวกฟางพวก ต้นข้าวที่มันเน่ามันสลายมันเปื่อยอยู่ในนี้
ก็เป็นปุ๋ยได้อย่างดี
เวลาผม ครับ หมดเลยครับ เนี่ยนี่ก็มันสวยเกินนะเนี่ยไม่รู้จะทำไงบ้าง
อันนี้ก็ ประดู่นะครับเนาะ
ครับไม่ใช่พยุงครับ
อ๋อพยุงใช่ไหมครับคล้ายๆกัน
ครับพยุงทั้งหมดเนี่ย ครับสวยมากเลยปลูกยังไม่ถึงปีเลยเนี่ย
อืม
ปลูก
โตเร็วจริง
เดือนตุลา ยังไม่ถึงตุลาเนี่ยตรงนี้ก็ปลาเยอะแยะ
โอ้ทางด้านนี้
จะเอาแบบไหน ปลาหมอปลานิลปลาตะเพียน
ดูหน้า เต็มเลยครับนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเต็มเลย
เนี่ยต้นข้าวผมตัดทิ้งวันนั้นเองขึ้นอีก
ดูปลาครับ
เยอะแยะเลยครับ
ถ้ามีอาหารมาหวานเนี่ยคงจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับนี่
โอ้ยมันมาจริงๆด้วยเนี่ย
อืมอืม
แค่ตบมือมันก็มาแล้วเนี่ย
โอ้
เยอะนะนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ
ดูชนวิ่งชนต้นข้าวเป็นลูกกระจุยกระจายเลยครับ
ครับ สวยเลย
ดูข้าวก็สวยเลย
เดี๋ยวก็เอานี่มาชนตัวนี้ก็มันไปไหนไม่ได้แล้ว
แต่ดูจากข้าวนี่โอ้โหสวยเลยครับนี่
ปลานะ <laughs> สุดยอดเลยล่ะ ตัดวันนั้นเองอ่ะตัดดูใบ
นี่ครับ ดูครับ
ข้าวมันกินไอ้ปลาพวกปลามันกินหมดแล้ว
อืม
ใบข้าวที่ตัด
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ได้เอาออกนะ
ตัดข้าวลงไว้ในนี้ใช่ไหมครับ
ครับตัดลงมานี่เลยหมดแล้ว
แล้วปลามันก็จะกินโอ
หมดแล้วนี่เห็นไหม้
ไร่นาผสมผสานจริงๆครับต้องมาดูครับต้องมาดู
หมดแล้ว ครับ แน่แดงไงนั่นแหละ
แหนแดงไม่เหลือเลยเกลี้ยงเลย
ไม่เหลือเลยหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> สุดยอด
นี่ครับ
ผมปลูกผักกระแยงตรงนั้นอ่ะ
อืม
ตรงไหนที่มันลงถึงน้ำอ่ะหมดจิกหมดเลย
ติดน้ำ ปลากินหมดนะครับ
ปลาโดดกินหมดเลย
เนี่ยครับมองด้านข้างไร่นาผสมผสานจริงๆครับโอ้โห
เห็นไหม ขนาดผมตัดลงเนี่ยมันรกนะไอ้ใบข้าวที่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยนะ
อืม ครับผม
มันมีแต่ต้นข้าว
แสดงว่าปลาเยอะมาก
คือครับเยอะมากเลยหลายพันตัวอยู่
อืม โอ้ เนี่ยครับ
ทีนี้ ปลามันจะมีช่อง ช่องเดินแล้วทีนี้
ครับผม
มันสะอาดดีอะ
และที่สำคัญข้าวก็สวยด้วยนะครับ
ครับสวยมากเลยมันไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลย
ผลผลิตข้าวก็จะเยอะ โอ้สวยจริงๆตอนก่อนหน้านี้ที่ผมมาดูกับครูเอยังคงมีแหนแดงอยู่แต่ว่าตอนนี้แหนแดงไม่เหลือแล้วครับ
ครับสบายมากเลย ไม่เหลือเลย
โตไม่ทัน
อ่ะมีผึ้งมีอะไรอยู่ด้วยนะธรรมชาติมันมาอยู่ได้
โอ้นี่นะครับมองขึ้นไปด้านบน
<laughs> คือมันอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างนะมัน
ไอตัวที่ผสมเกสรนะเนาะ
ไม่อยู่เองนะ
พอมันสมบูรณ์เขาก็มาอยู่เองนะครับเนาะ
ครับเนี่ยเห็นไหม
นี่มีผึ้ง
ครับ
ธรรมชาติ ภาษาลาวคือมิ้มครับมิ้มน้อยนี่ครับเป็นประมาณนี้เลย
มี
โอเคนะฮะ
อันนี้ก็เก็บ
โอ้
ถั่วเก็บหมดวันนั้นเนี่ย
เดินดูประมาณ20 นาทีก็ยัง สุดยอดเลยครับ จัดการสวนได้สวยงาม
เก็บหมด ผมก็ไถปลูกใหม่กำลังขึ้นอยู่นะเก็บหมด
ถั่วรุ่นแรกหมดแล้วอันนี้รุ่น 2เนี่ยครับ
ครับหมดแล้วครับ
ไร่นาผสมผสานของแท้ครับ
ปลูก ครับ
นี่นะลองไปยืนด้านนี้นะครับ
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นคลอง ส่งน้ำไปลงสระนั้น
ของไส้ไก่ของแท้ครับนี่
ครับของแท้เลยเนี่ย <coughs> ใส่ปุ๊บนะตัวนี้เห็นไหมสวยขึ้นเลย
มันก็จะได้ความชื้นด้วยนะครับเนาะ
แต่ถ้าอยากใส่ สระนี้บ่อนี้ก็เอามาสวมตรงนี้
ก็สวมใส่ตรงนี้
ครับ
นี่ระบบการจัดการน้ำ
จัดการน้ำ วนไป ฝั่งท่อทะลุหากันหมดไปนู่นก็ได้ไปนี่ก็มี
ฝังท่อทะลุ
ทะลุไปนู่นก็มีไปนู่นทะลุไปนู่นก็มีถ้าเรา ต้องการใส่ทางนี้ให้เต็มทางนู้นก็มันก็ดันมานี่คืน คือระบบน้ำวน
เชื่อมต่อ
สบาย ครับเชื่อมต่อเนี่ยตรงนี้พวกหอยพวกอะไรตัวใหญ่แล้ว
เลี้ยงหอยด้วยโอ้
นี่ หอย
หอยเชอรี่หอยโข่งหอยขมเลี้ยงหมดเลย
หอยเชอรี่ หอยขมเลี้ยงหมดเลย กุ้งก็ใส่อยู่ในนี้ครับ
โอ้
ลงปลาสลิดด้วยตรงนี้
สุดยอดจริงๆครับหน้าฝนนี่ดูแล้วไม่เบื่อเลยครับสวยสบายตาเลยทีเดียว
ครับคือมัน สวนผมพูดก็พูดไม่ได้คุยเนาะหน้าแล้งก็น่าเห็นไหม
นั่นแรงก็เขียว
เขียวหมดอ่ะน่าเห็นไหมกล้วย
กล้วยออก
มันออกปีเกือบหมดแล้วนะ
ครับผม
ผมปลูกยังไม่กี่เดือนนี่นั่นนะ ทำไมมันไวเลยผมก็งงกัน นี่ตั้งแต่ผมขุดอันนี้มาเนี่ย ทั้งมะพร้าวทั้งกล้วยทั้งอะไรเขียวหมดเลยผมว่าน่าจะ ได้ความชื้นเนี่ย
ครับผม
รากมันเยอะเนาะพวกเนี้ย
ครับผม
มันดูด
ส่วนถั่วนี่นะก็โอ
ครับ
้
อันนี้ก็เริ่มจะหมดแล้วรุ่นนี้ ก็ปลูกตรงนั้นก็ปลูกแล้วนะ
เก็บขายตลอดชิมได้ไหมครับนะ
ได้ สบายเลย ไม่ต้องใช้ยาปลอดสารพิษเลย
นะนี่ไม่ได้ใช้ยาดูจากลูกมันหงิกหงิกงองอครับ
อันไหนที่ไม่ นี่อันไหนที่มันไม่สวยนี่ก็
โอ้ไม่ใช่ไม่สวยสวยเลยครับนี่ขนาดนี้นี่
คือผม เน้นคุณภาพ ผมก็โยนให้นั่นแหละพวกนั่นแหละพวกปลาพวกหอยพวกอะไรกินนะครับ
นี่ครับ สดๆจากสวนเลยครับนะเนาะ
ไปตำเนี่ยสุดยอดเลย เนี่ย
นี่แหละครับที่บอกว่าขั้นต่ำคือวันละ300
สบายสบายสบาย
แต่บางวันก็ได้เป็น1,000 2,000 นะครับนะเนาะ
ครับครับได้
นี่ครับอันนี้คือถั่ว
ผมก็เอาเงินจำนวนที่ขายได้แล้วมาหมุน
ทำเพิ่มต่อไป
ครับเพิ่มต่อไปอยู่ในนี้ อันนี้ก็ลงปูไม่รู้ว่าอยู่หรือไม่อยู่
ส่วนข้างในครับก็จะทำนาก็เลี้ยงปูด้วยตามที่เห็น
ครับเลี้ยงปูเต่าก็มีนั่นนะ เลี้ยงเต่าด้วย
ด้านข้างปลูกถั่ว
ซื้อมาปล่อย
ข้างในทำนาเลี้ยงปู
<laughs> คือมันเนี่ยได้นี่แล้วผมว่าทำยังไงมันก็อยู่นะครับ
บนเนื้อที่ 4 ไร่ครับ
เนี่ย ลูกชายแกก็เอามาเรื่อยๆเกือบแล้ว
รอบข้างก็จะเป็นไม้ประดู่
ครับ
ไม้พยุง
ไม้พยูงผสม
ผสมผสานกัน
สลับไม้ประดูสลับกันตรงนี้ เนี่ยอันไหนที่ใช้มันไม่ค่อยดีก็ผมก็โยนให้ปลา
โอ้ ถั่วนี้ก็โยนให้ปลา
ครับผม เนี่ย
เสียดายครับ
ไผ่ไต้หวันเนี่ย
<laughs>
ไผ่ไต้หวันเนี่ยยังไม่ขึ้นเลยมีแต่คนติดต่อมา
อันนี้ไผ่
อยากได้ เอามาจากประเทศไต้หวัน
นี่ครับต้องบอกว่าใช้ทุกพื้นที่ให้เกิดประโยชน์จริงๆครับมองไป
จะไปทางนี้หรือไปทางนี้
ไปด้านนู้นครับด้านหน้าครับผม
นะ อันนี้สระนี้ลึกหน่อย4 เมตร ลึกแต่ว่า คือ ผมจะสูบน้ำใส่ให้เต็มเลย
โอ้นี่ครับในขณะที่
ปลาเยอะแยะอยู่ในนี้
ด้านข้างของน้าก็จะเป็นสวนยางครับแต่น้าก็พยายามที่จะมาเปลี่ยนคำว่าสวนยางให้เป็นแบบเกษตรผสมผสาน
ครับ ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะทำได้ขนาดนี้น้ำจะอยู่ขนาดนี้แต่บางคนเขามาปุ๊บเขาว่าเอ๊ะทำไมที่ก็สูงมากแต่ทำไมมีน้ำ คือ ผมก็แปลกเหมือนกันนะที่อื่นไม่เห็นเลยมีน้ำมีอะไรในทุ่งนาในอะไรไม่มีแห้ง
เขาไม่ได้ดึงน้ำเข้ามาหรือเปล่า
จน ครับคือ ผมน่าจะผมดึงน้ำมาตลอดมั้ง จึง มันอยู่ตัวน้ำมันอยู่ตัว
ครับ เนี่ยครับ
ครับ
เป็นแบบนี้เลยโอเคครับเดินไปด้านนู้นครับนะ
ครับเนี่ย ตรงนี้ก็
อันนี้ก็กล้วยหอมทอง
ครับ
ขาพวกนี้
เพิ่งปลูกไม่กี่เดือนเองเนี่ย สวยงามมากเลย เดินทางนี้เลยครับ อันนี้เดี๋ยว
มาปลูกแล้วใช่ไหมครับ
ครับกำลังปลูกได้2
ขออภัยครับ
วันแล้ว สวยมากเลยครับแต่ว่า กล้วยน้ำว้าเนี่ยผมปลูกไม่ได้นะตาย
<laughs>
เนี่ยตาย ขึ้นมายังไม่เท่าไหร่ตายแล้ว หน่อขึ้นใหม่
นะก็ต้องลงกล้วยหอมทองใช่ไหมครับ
หอมทองไม่มีปัญหาเลยนะครับ เอาหน่อเล็กๆมาปลูกเนี่ยสวยงามมากเลย
สวยจริงๆครับ
อีกไม่กี่เดือนก็ จะออกเครือเป็นแบบนั้นหมดเลย อุ้ยยังไม่จ่ายตังค์ให้เขาเลยนะ
เนี่ยนะครับมองไปรอบๆข้างครับถ้าอยากจะศึกษาดูงานครับมาได้ที่
ครับ มันสบายหูสบายตาจริงๆอ่ะ พูดง่ายๆครับผม
บ้านอามุยครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้พามาอัปเดตครับวันที่เรียกว่ามันเป็นแบบ โอ้สวยเหี่ยวจริงๆครับไม่รู้จะบรรยายยังไง
หอมทอง
เดินดูเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วยังรู้สึกแบบ โอ้ ยังไม่มีตรงไหนที่รู้สึกว่ามันน่าเบื่อเลยครับนี่ จัดสรรพื้นที่ได้อย่างสวยงามครับ
ครับต้องเนี่ยตรงนี้ผมเลี้ยง ปลาดุก อาจจะข้ามตรงนี้ก็ได้ถ้าอยากไปดูปลาดุก
ด้านนู้นก็ได้ครับ
ไปนี่เลยนะ เนี่ยน้ำ20 เส้นผมลงปลาดุกหลายพันตัวนั่น
ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
เดินไปดูกันครับ
ครับ
ยังกินถั่วของน้าอยู่ <laughs> อร่อยครับหวาน
กรอบ
ปลอดสาร
กรอบแน่นอน ฝนตกขนาดนี้มันจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
เห็นไหมครับผักตบที่น้าได้ลงก็จะเอาขึ้นมากลายไปเป็นปุ๋ย
นะใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เอามาใส่นี่ โกยมาใส่
ใส่ตามโคนใช่ไหมครับ
ครับโกยมาใส่ตามนี่
ครับผม
ได้เลย ช่วง ออมต้นใจตั้ง
นี่ครับการจัดสรรพื้นที่
คือ ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงน้ำลึกนะ ผมดูแล้วนะ
ก็มีเรือพายเล่นด้วยสบายๆ
สบายเลย
เนี่ยตรงนี้ครับ
เนี่ยตรงนี้มีแต่ตัวขนาดนี้ปลาดุก
ในลึกๆเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ เนี่ยตรงนี้ผมเลี้ยงแบบ
นี่ตรงนี้
มันไม่ไปไหนหรอก
ไม่ลึกเท่าไหร่ใช่ไหมครับนี่
20 เส้นนะ
ลงได้ไหมครับ
ได้
ลงนั่งนะลงให้ดูหน่อยครับ
ลงดู นิดเดียวเองนั่นแหละ
ไม่ลึกนะครับนี่ระดับเข่า
แค่นั้นเองน้ำ10 20 30 เส้นนะ
ปลานี่เยอะเลย
ครับ
ก็ประมาณนี้ลองนะลองลงให้ดูหน่อยครับ
แค่นั้นเอง ครับเนี่ย
ลองลงดู
เห็นไหมปลาเยอะแยะเลย
นี่ ก็เหมือนกับนาทั่วๆไปใช่ไหมครับ
ครับครับเนี่ย
นี่แล้วก็บังทำเป็น
ตรงนี้หว่านกล้าว่าจะไปแปลกดำตรงนั้นแต่มันตาย ตัดให้วัวกิน
ครับผม
ทีนี้
อ๋อขึ้นมาใหม่อีก
แล้วคิดยังไงตอนแรกว่าจะลงกบ
<laughs> ครับผม
ไปมาเลี้ยงปลาดีกว่า ก็เลยเอาปลามาลงเห็นไหมเยอะแยะเลยนะ
ปลาดุกเต็มเลยครับขึ้น
ครับครับ
อยู่ไอ้วิ่งชนขาผม
ซื้อมา 4,000 ตัวแต่ว่ามันน้ำมันทะลุตรงนั้นมันลงไปนู้นบ้าง
อู้ปลาเต็มเลยครับนี่วิ่งชนต้นข้าวกระจุยกระจายเลยครับนี่
ตายบ้างอะไรบ้าง มันก็ตายประมาณ
นี่อู้
ถึง 20-30 ตัวมั้ง
ประมาณนี้
ครับครับ
มันก็ธรรมชาติของมัน
นี่ครับนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาเยอะเลยครับปลาดุกนี่
น้ำขนาดนี้มันอยู่ได้แล้วเพราะ
ชนขา
ได้
หน้าฝน
ผมนี่
ครับได้
สบายเลย
ปลาดุกมันเลี้ยงง่ายอยู่แล้วมันไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะแล้วน้ำไม่ต้องเยอะ
ครับมันคือ ครับ
อืม
ตอนแรกว่าจะลงกบตรงนี้
เลี้ยงได้
คิดไปคิดมา จะทำไงเลี้ยงปลายังไงให้มันจับได้ง่ายนะก็เลยเอาแบบนี้เลย
เอาแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับถ้าน้ำไม่สะอาดก็เราก็ถ่ายลงนั้นเลย
โอเคเลยครับวันนี้
ถ้าน้ำเต็มมันก็ถ่ายลง
พื้นที่4 ไร่ครับทำ
ตรงนี้ก็น้ำเนี่ยฝั่งท่อตรงนี้วนมานี่อยากใส่ทางนี้ให้มันวนไปนี่ก็ได้ น้ำไม่มีปัญหา คือเราต้องวางแผนให้มันถูกต้องอ่ะ
ปลาดุกนี่ไม่ถึงเดือนเนาะ
ยังไม่ถึง
ไม่ถึงโตเร็วอยู่
ปล่อยปลาดุก
โตเร็วอยู่
ทุ่งนาแล้วก็ทำแบบนี้ครับต้องมีระบบน้ำ
อยู่เยอะ ลงไปนู่นก็ประมาณ 300-400-500 ตัว แต่ว่าพอดีแล้วแบบนี้
โอเคครับวันนี้
บางคนเขาว่ามันไม่ขึ้นมันขึ้นไปไหนไม่เห็นไม่เคยดูไอ้ปลาดุกเขาเอาไว้ในกะละมังว่ามันขึ้นไม่ได้ <laughs> กะละมังมันไม่ได้สูงขนาดนี้มันไปไม่ได้หรอก
ก็อยากจะให้มาดูงานครับหน้าฝนมันจะชัดเจนครับมันจะเห็นความเขียวขจีขึ้นมา
เชื่อเรา แต่ว่ามีกบมาอยู่ด้วยนะนี่
นะครับอยู่ที่บ้านอามุยครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะ
ไม่รู้มันมาจากไหน
จังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับสวนสวยๆนะครับที่สามารถที่จะเห็นผลจริง
ขอสัญญาอีก3 ปี
อีก3 ปีใช่ไหม
<laughs> เต็มหมดเลยแต่เนี่ย
โอเควันนี้ต้องขอบคุณนะ
ดูแปลกหน้าหมดเลย
เดือนเรือนอาดิศรเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณบอยพันปลาครับวันนี้มาส่งพันปลาสนใจไงก็
ครับ
รายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอครับ
ครับ
ปลาทุกชนิดก็บอยพันปลาครับที่น้าได้สั่งมาเลี้ยงเห็นไหมครับพื้นที่จัดการ